ค่ะวันนี้มาผัดเปรี้ยวหวานมีเครื่องเคียงนะคะ โอเค มีหัวหอม มีพริก แล้วก็มีแตง ผัดเปรี้ยวหวานก็มีมะเขือเทศใส่รวมกันไปเลยค่ะ แล้วก็ คุเลคุเลคนคนคนนะคะ เอาใส่ เราไม่ไม่มีผงเปรี้ยวหวานใส่ น้ำมันหอยไปช้อนหนึ่ง ค่ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนพอค่ะ แล้วก็ เคทชอปค่ะแทน ผง ไม่มีสองช้อนค่ะ โอเค โซ่มาคนแล้วทีนี้ใส่น้ำตาลนิดนึง ลืมใส่น้ำตาลนะคะ โซ่ สามเหยาะ โอเคค่ะวันนี้อาหารมื้อเที่ยงสำหรับโอป้านะคะ คุเลคุเล เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเติมหัวหอม ต้นหอม ร้อยผักสุกก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะสีสันน่าทานไหมคะ โอเค ร้อยผัก ร้อยผักสุกนะคะ อุ้ย ชิมดูแตะแตะลิ้นดู อืม แล้วก็ โอเค